วันนี้เรามาถึง อ่า
ไม่ถ่ายกล้องหน้าเหรอไม่ถ่ายแม่นึกว่าถ่ายกล้องหน้า
คานายามะ เรามาถึง
นี่สถานี
สถานีคานายาม่าแล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงนั้นเป็นทางออก exit เนาะที่จะ อ่า ไป subway นะคะ มาแบบเหนื่อยๆดูได้จอมันแล้วกันอะ
ง่วงนอนมากง่วงนอนมาก นอนด้วยหิวด้วย
ไอ้ต้นเหลวหิว
เฮ้ยดูสวยอ่ะ
เราเรานั่งสถาไอเรานั่งไอ้นี่มานะ เรานั่งตอน อืม เรานั่งตอนคืนมาถึงเช้าไง จนป่านนี้ไม่ได้กินข้าวเลยเนาะ
ถ่ายแล้วรอบแล้วดูสวยมากอ่ะถ่ายนี่สวยมาก นี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเช็คเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรางวัลใหญ่กันก่อนเนาะ
ไหนเจ๊ไหนไหน ไหนเจ๊ไหนขึ้นมาไหน
นู่นนะทาคารากุจิอ่ะ ถ้าเกิดเราเอาไปยื่นเขาเขาจะจ่ายตังค์ให้เราเลยไหม
ฮะ
ถ้าเราไปยื่นให้เขาเขาจะจ่ายตังค์ให้เราเลยไหม
กี่บาท
ร้อยเยนเอง
ทุเรศกี่บาทบะ
ถูกสักร้อยเยน
กี่บาทอะไร
ยี่แปดบาทแล้วตอนเนี้ยร้อยเยนเหลือยี่แปดบาท มาเดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกกันเถอะ
อะไรวะจ้าง่วงนอนจัด
มา
โอเค